ตรงกลางนั่นแหละเอออ้าว
นี่ก็
ตั้งลงมันไม่หนีบหรอ
โหขนาดสันอะ สันจะเอา
เอาดิ
นะทุกคนมาดูกุ้งมิสเตอร์สันวันนี้ที่เรางมได้แล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวกบ จะจับให้ดูก็ไม่กล้าจับนะ ฮะสัน อันนี้เป็นกุ้งนิ่มเนาะ
กุ้งนิ่ม
ที่เรา ต้องเก็บไว้ในตะกร้าเพราะว่าเดี๋ยวเราจะโดนตัวอื่นกิน
ใช่ ใช่
จะจับให้ทุกคนดูตัวใหญ่ก็ไม่กล้าวะสัน
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
ไหนอะ
นั่นน่ะ
เนี่ย
นู่นน่ะเออจับตัวไหนก็ได้สองตัวนั้นน่ะ
อันนี้ไม่ใหญ่อะ
เอาตัวนั่นไงข้างหน้ากบอะตรงออกอะพ่นอยู่น่ะนั่นแหละจับปบเลย
เนี่ยนะ โอ้ยตัวนี้มันจะเอากล้ามาหากบอะดิ
ไม่หนีบจับตัวนั้นเลย
ไม่นี่เกิดมาชีวิตนี้เกิดไม่เคยเลี้ยงกุ้งสันนี่แบบนั้นแหละไอ้พวกเนี้ย
เอ้า จับเร็วๆนะเร็วๆนะจับปุ๊บ
ถ้าโดนนี่ร้องเลยนะ
จับหันมือไปทางนู้นนะเวลาจับอะ ในกล้องมันจะมองเหมือนตัวเล็กนะท่านผู้ชมแต่ไม่เล็กนะ นั่นแหละนั่นแหละจับหันหน้ามือไปทางนู้นไอ้ชายไม่ได้จับไงไม่ได้เอาไงก็ได้
อะไรวะ
<laughs> จับแบบบ๊อบเลยอ่ะ
ทุกคน มันจับไม่ได้เมื่อกี้จับได้แล้วแต่ว่าคลิปมันตัดไป เอาตัวใหญ่เลย นี่แล้ว มันหายหมดแล้วอะสัน แอบเข้านู่นหมดแล้ว
นี่ อยู่ใต้นู้นละ
มันหนีไปไหนดีวะ
เดี๋ยวก็เดินออกมา
มันหนีไปหมดเลยอะ เรียกก่อน <laughs> เฮ้ย
มาแล้ว จับเลยจับตรงกลางนั่นแหละเอออ้าว
เดี๋ยวนี่ก็
ตั้งลงมันไม่หนีบหรอ
โหขนาดสันอะ ขนาดสันนั้นยังแหวงแหวงแหวงไม่เป็นไรถือว่ากุ้งสันตัวใหญ่มาก
นี่ จับตัวกลับแล้วเออน่ะจับแล้วไม่ต้องกลัวมันหนีบจับแล้วต้องตั้งตัว
ไม่สันมันจับได้ไงวะในน้ำอะ
จับแล้วตั้งตัวจับแน่นๆอย่าจับหลวมดิ จับแน่นๆน่ะจับแน่นๆจับกำลงไปแน่นๆน่ะเออครับนั่นแหละนั่นแหละ
ปล่อยมันเถอะ สันจะเข้าใจก่อนหรอกเชื่อดิผมว่าสันจะเข้าใจก่อนหรอก
จับกำอย่างเงี้ยเนี่ยเอามือดันสองมือเนี่ย <laughs> สู้มันหน่อย
จับมันไว้นะ
จับแล้วสู้กุ้งนะ
สันจะเอา
เอาดิ
เฮ้ยไม่ได้ว่ะ
สู้มันหน่อย
เฮ้ยไม่ดูมันรอจะหนีกว่าดิสัน
อ่ะไม่รอแล้วเนี่ยคือน้องห้อยแล้วเอาพร้อมกัน
ชุบ
จับพร้อมกันดิ
สัน ว่ากบว่าไม่ได้ว่ะ
เอา อ่ะกบจับอย่างเงี้ยได้อย่างเงี้ยได้เลย
ถ้าหนีบนะร้องเลยนะเนี่ย
ไม่หนีบเออนั่นแหละ นั่นแหละ
ได้แล้ว จับยากนะไม่ใช่ง่ายๆค่ะมันดูเหมือนเห็นทุกคนเห็นไฟปะ
ใช่
ใหญ่ปะ
ใหญ่
ใหญ่มาก กบ ขึ้นจับได้ตอนนี้สันจับให้ โอเคไปค่ะแค่นั้นแหละโอ้สัน ย่างเลย
มันแน่นๆเนื้อเยิ้มๆ
ไปจุดเตา โอ้
<laughs> เชื่อว่าในกุ้งเนี้ยท่านผู้ชม
ตัวนี้นะมี300-400 500
ไซส์เนี้ย ไซส์ตอนเนี้ยลูกค้าสั่งกุ้งไซส์เนี้ย10 โล
ใช่หรอ
ใช่
โหไปค่ะปล่อยน้องไป <sighs> ไป